สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูปัดในเช้าของวันพฤหัสบดีที่ 16 เดือนกันยายน พศ 2564 นั่นเอง ในเช้านี้ครูปัดก็มีกิจกรรมดีๆ นั่นก็คือกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันนั้น ครูปัดอยากให้เด็กๆ ท่องคำคล้องจองไปพร้อมๆกับครูปัดก่อนนะคะ เราไปท่องคำคล้องจองกันเลยค่ะ ตาเรามีไว้ดู หูเรามีไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่งต้องตั้งใจฟัง ต้องตั้งใจดู อีกรอบหนึ่งนะคะ ตาเรามีไว้ดู หูเรามีไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่งต้องตั้งใจฟัง ต้องตั้งใจดู เด็กพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับกิจกรรมกลางแจ้งกันเลยค่ะ
Three, two, one.
สวัสดีค่ะ
ครับ ท่าแรกนะครับของการบริหารร่างกายนะครับท่าที่หนึ่ง หมุนไหล่ไปด้านหน้า10 ครั้งและก็ด้านหลัง10 ครั้งนะครับ
1
2
2 3 4 5 6 7 8 9 10
ด้านหลังครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
10ท่าต่อไปท่าที่2นะครับ หมุนสะเอวนะครับไปทางด้านซ้ายนะครับ10 ครั้งและก็ด้านขวา10 ครั้งครับ
1 2
2
3
3
4 5
6
6 7 8
9
10
10ไปทางด้านขวา10 ครั้งครับ
1
1
2
2
3
3
4
5
6
6 7 8
8
9
10
ท่าที่3นะครับ พับเข่าไปด้านหน้านะครับ10 ครั้งครับ
1 2
2 3
4
5
6
6
7 8
9 10ต่อไปกางแขนครับเตะสลับ ซ้ายขวานะครับเริ่มจากมือขวาเตะเท้าซ้ายก่อนนะครับ10 ครั้งนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าต่อไปนะครับท่าที่5นะครับกระโดดตบใต้ขานะครับเริ่มจากเข่า ซ้ายก่อนนะครับเริ่มนะครับ10 ครั้งครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมกลางแจ้งของวันนี้
เด็กๆสนุกกันไหมคะ
ถ้าเด็กๆสนุกอย่าลืม
อัดคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ
กิจกรรมต่อไปเป็นกิจกรรมใบงานเสริมประสบการณ์นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆไปดูใบกิจกรรมกันเลยค่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ เช่น เด็กเห็นมะพร้าวไหมคะ มะพร้าวมีกี่ผล เด็กๆลองนับดู นับไปพร้อมๆกับครูปัดนะคะ นับค่ะ 1 เดี๋ยวคุณครูปัดจะมีเลข 1 เลข 2 แล้วก็เลข 4 เด็กๆลองเลือกดูนะคะ ว่าตัวไหนถูกต้อง ต้องนะคะ นั่นก็คือเลข 1 ค่ะ เด็กๆมาดูตัวอย่างที่ 2 นะคะ มีสตรอเบอรี่กี่ผลนับค่ะ 1 2 3 4 ถูกต้องค่ะ 4 ผล ปัดมีตัวเลขให้เด็กๆ เลข 3 เลข 4 เลข 5 เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ นั่นก็คือเลข 4 ถูกต้องค่ะ เด็กมาดูตัวอย่างข้อสุดท้ายกันนะคะ ครูปัดให้ภาพกล้วยมา เด็กๆลองนับกล้วยดูว่ามีกล้วยทั้งหมดกี่ผลค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ถูกต้องค่ะ เลข 8 ครูปัดมีเลข 7 เลข 3 เลข 8 มาให้เด็กๆ เด็กๆลองเลือกดูค่ะ ว่าเลขไหน ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือเลข 8 เด็กๆดูตัวอย่างของใบงานค่ะ คำชี้แจง ให้นักเรียนกากบาททับจำนวนตัวเลขให้ตรงกับภาพ ให้ถูกต้องนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืม ระบายสี เขียนชื่อ ชั้น เลขที่ แล้วก็ถ่ายรูปส่งผลงาน ผ่านมาทางไลน์ให้ครูปัดชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูปัดก็ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่าน ที่ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมของนักเรียน และเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย